ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox map
ใครทำแก้วแตกพ่อตาย
แล้วแก้วแต่ห้องมึงตายเอาเนี่ยห้องมึงตาย ใครทำแก้วแต่ห้องมึงตาย เขาว่าอยู่
อุ้ยต่อไปอันนี้มันต้องย่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่ แกแต่ห้องมึงตาย อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
ก็ค่อยไปดูมิน
เกียแตกพ่อตาย
แกแต่เราห้องมึงตาย ซื้อคิด ไปโอ๊ยโอ๊ย อย่ากูทำให้แก้วแตกแล้วห้องมึงตายนะเอ้ยเอ้ย
มาย่อย่อย่อ เขาบอกให้ย่อ
ไหนวะ
ทีนี้ก็มีเดินเลยไอ้สัตว์เอ้ย
มึงจะย่อทำไมเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยแก้วแตกแล้วพ่อมึงตายโอ้พ่อมึงตายแล้ว
โอเคพ่อมึงตาย
นี่คือซื้อตาเล่นๆนะ
ใช่ชื่อจริงเราจะชื่อว่าพ่อมึงตาย
ชื่อคลิปเอาคลิปเสื้อมาดีๆหน่อยดิถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
พ่อ
แกตายแล้วครูตายตัวนี้ไหมแล้วแกแตกทุกคนก็ตายตัวนี้
ไอ้เหี้ยนั่นตายแล้ว ไอ้เด็กแค่ ยาว
มันต้องไปคนละทาง
คุณน
ว้าว
พ่อมึงตาย เป็น
มันเป็นที่อะไรอย่าง อันนี้เอาอยู่นะ
เกี่ยวแต่พ่อมึงตาย
ไอ้แกก็แตกอยู่เลย แกแตกกูด่าพ่อมึงตาย
เกี่ยวแต่พ่อมึงตาย
ตอนนี้พ่อกูตายแล้ว
เอ้ย
มึงก็เปลี่ยนทำไมเอ้า เอ้า
What the fuck
เอ้า
ครั้งแรกก็ตกเลยไอ้ห่า
แกแต่ละพ่อมึงตาย
มา
มึงก็เอาไหนกันแน่
เกี่ยวแต่พ่อมึงตาย
โอ้ย แกแต่ละคนตาย เมื่อก่อนเราตอนเด็กเราพูดสุภาพมากเลยใช่ไหมตอนที่เราถ่ายคลิปอะ
ใช่ ใช่ ตอนนี้พ่อมึงตายแล้ว
เอ็มิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเข้าสิงกันเหรออีห่า
มึงกดถอยหลังแล้วกดถอยหลังสองคนนะ1 2 3กดถอยหลังแรงๆ
คูเกิล
มึงกดถอยหลังข้างนะใช่นะ1 2 3เนี่ยมันได้เป็นนะนี่แกเนี่ยเตะนะ นะหามาหัดได้แล้ว โอ้ย มันได้หน้าหน่อย
ไปนึงมึงไปข้างหน้าเดี๋ยวกูทำนี้
โอ้ยแกมึงต้องเยอะแหละ ไปด้านหน้าหน่อยดิ
เข็นควาย แก้วแตกพ่อมึงตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ข้างหน้านี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย ย่อย่อเขาบอกให้ย่อ
อย่างนี้
ย่อไอ้ควาย
ย่อพอ ย่อกระต่าย <laughs> ย่อคงตาย รีบไปเร็ว ตอนโตนี่เสียงในคลิปกูน่ากระเด็กจริงอ่ะไอ้เหี้ย อุ้ย
ที่หมุนหัว
แก้วแตกแล้วห้องมึงตายเลยนะ แล้วแก้วแตกห้องมึงตาย เออกูอยากเป็นได้ละ โอ้ยเอ้ยอันนี้ย่อนะ
เกียวแตกพ่อมึงตาย
โอ้ยแกตายกับพ่อกูตาย
อันนี้คือเขาอ่านว่าแก้วแตกพ่อมึงตายหนึ่งรอบ งุนงุน
เฮ้ยงั้นผมปาดเอง
ไอ้สัสเฮ้ย อะไรเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เฮ้ยย่อต่อไหมนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอให้แก้วแต่ห้องมันตายสักที
ขอให้พ่อมึงตายทันที อะไรเนี่ยไอ้ก้อนขี้ที่อะไรสีเหลือง สีส้ม
โอ้ยอยู่ก่อน
ไอ้แม่งเข้า
ไอ้นะตรงนั้นมันต้องย่อ
หีกูวะ
เฮ้ยตัง
ยังไม่กูเจ็บเลย
ย่อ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 ตรงนี้ต้องย่อย่อย่อดิไอ้ดูวิน
ย่อแล้ว เกี้ยวเตะพ่อมึงตาย
เออใช่โอ้ยแก้ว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 ใส่ก่อนแก้วอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้โหกี่โคดัง นั่นเราเล่นในผาสักที
เกี้ยวแตะ เราไม่ต้องเล่นละ
เออ เอา แก้วแตกแล้วพ่อมึงตาย
เกี้ยวเตะพ่อมึงตาย
แก้วขาดหมดอยู่แล้วนะไอ้สัตว์ไม่มาเลยนะ
ยืนยืน
ไอเยโซแป้นะเยโซไอเยโซแป้นะเยโซ
ยืนยืน
แก้วแก้วแก้วแต่ละคนตายเลย พ่อกูตายเอา
เกี่ยวเตะพ่อกูตาย
พ่อกูตายแล้วตอนนี้
พ่อกูตายแล้วของจริง ไม่ได้
ไปไหนไปไหนไปดีดีไปดีดีมันต้องเล่นแต่สุขะเอามาไหมอีกูเตะนี่นั่งมึงนี่ต้องนั่ง กูนั่งคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปตั้ง
เกี่ยวเตะพ่อมึงตาย แก้วแตกเพื่อนมึงตาย
ไปเร็ว
แน่
โอ้แก้วแตกคนตาย
เล่นแบบอื่นกันค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน
เออบ๊ายบายเถอะบ๊ายบาย